คำถามยอดฮิต อยากเปลี่ยนประเภทร้านค้าบน TikTok Shop จากบุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลจะต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับผู้ขายที่มีร้านค้าบน TikTok และเปิดแบบบุคคลธรรมดา แต่อยากเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเป็นแบบนิติบุคคล หรือร้านค้าที่เป็นนิติบุคคล ต้องการเปลี่ยนโอนกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของไปยังนิติบุคคลอื่น สามารถแก้ไขบน Seller Center ได้แล้วค่ะ เริ่มต้นโดย เข้าไปที่ Seller Center จากนั้นคลิกที่รูปโปรไฟล์ของร้านค้า เลือกที่บัญชีของฉัน และคลิกการตั้งค่าบัญชีค่ะ ในหน้านี้คลิกที่เมนู ศูนย์การรับรอง เลือกที่การรับรองผู้ขาย และคลิกที่เริ่มกระบวนการ ใต้กล่องข้อมูลธุรกิจ ระบบจะขึ้นรายการตรวจสอบคุณสมบัติร้านค้า ได้แก่ สถานะร้านค้าเป็นปกติ ไม่ถูกปิดใช้งาน และไม่ได้ยื่นขอปิดร้านค้า ไม่มีคำขอถอนเงินที่ดำเนินการอยู่ จากนั้นให้ร้านค้ายืนยันตัวตนด้วยรหัส OTP ค่ะ ก่อนที่จะไปกันต่อในขั้นตอนอัปโหลดเอกสาร เดี๋ยวเรามาดูเอกสารที่ผู้ขายจะต้องเตรียม และข้อกำหนดในการส่งเอกสารกันนะคะ เอกสารที่ร้านค้าจะต้องใช้แสดงกับ TikTok Shop มีดังต่อไปนี้ 1. เอกสารหนังสือรับรองบริษัทที่เห็นชื่อกรรมการ หรือใบรับรองการจดทะเบียนธุรกิจ 2. สัญญาโอนสิทธิ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ใน Seller Center ค่ะ 3. ข้อมูลภาษีของเจ้าของใหม่ ได้แก่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี และที่อยู่การออกภาษี ในกรณีที่กรรมการบริษัทไม่สามารถมาเซ็นด้วยตัวเองได้ จะต้องมีเอกสารมอบอำนาจให้กับผู้มีอำนาจลงนามเข้ามาประกอบด้วยนะคะ และเพื่อให้ TikTok Shop อนุมัติคำขอของร้านค้าอย่างรวดเร็ว ตัวเอกสารที่อัปโหลดควรเป็นไปตามลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ภาพเอกสารจะต้องมาจากเอกสารต้นฉบับ โดยไม่มีการแก้ไข ดัดแปลง หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลใด ๆ 2. เอกสารฉบับจริงต้องไม่เสียหาย หากเอกสารฉบับจริงเสียหาย คุณอาจจะต้องเปลี่ยน หรือขอเอกสารชุดใหม่ก่อนส่งอีกครั้ง 3. ตรวจสอบวันหมดอายุของเอกสารก่อนอัปโหลด ในกรณีที่เอกสารหมดอายุหรือใช้งานไม่ได้จำเป็นจะต้องดำเนินการต่ออายุหรือสมัครใหม่ก่อนส่ง 4. ภาพเอกสารที่อัปโหลด ต้องเป็นรูปภาพคุณภาพสูงที่แสดงรายละเอียดทั้งหมดได้อย่างชัดเจน ไม่มีส่วนใดของเอกสารถูกตัดออก 5. ภาพเอกสารต้องเป็นแบบสีเท่านั้น การส่งเอกสารขาวดำจะถูกปฏิเสธค่ะ 6. ไม่ใส่ลายน้ำ โลโก้ ลงในภาพ 7. ข้อมูลต้องมีความสอดคล้องกับข้อมูลที่ส่งมาเมื่อลงทะเบียน เช่น ชื่อในเอกสารและใน Seller Center จะต้องตรงกันทุกประการ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาที่ขั้นตอนยื่นเอกสารกันต่อค่ะ ในขั้นตอนอัปโหลดเอกสารของเจ้าของปัจจุบัน ให้อัปโหลดภาพบัตรประชาชนแบบสแกนสีของเจ้าของร้านสำหรับร้านค้าที่เป็นบุคคลธรรมดา แต่สำหรับร้านค้าที่เป็นนิติบุคคล จะต้องอัปโหลดเอกสารหนังสือรับรองบริษัทแบบสแกนสีแทนค่ะ เสร็จแล้วให้คลิกที่ถัดไป ต่อมาจะเป็นขั้นตอนส่งข้อมูลเจ้าของใหม่ โดยร้านค้าเลือกเป็นนิติบุคคล และแนบเอกสารให้ครบตามที่ระบบต้องการ รวมถึงกรอกข้อมูลภาษีของเจ้าของใหม่ให้ครบถ้วนในขั้นตอนนี้ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลทั้งหมดให้ตรวจสอบอีกครั้ง ก่อนกดยืนยัน เพื่อเป็นการส่งคำขอ โดยทาง TikTok Shop จะใช้เวลาตรวจสอบข้อมูล และแจ้งผลภายใน 2 สัปดาห์ค่ะ ข้อควรรู้ที่ร้านค้าควรทราบ เมื่อยื่นคำขอเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ มีดังนี้ค่ะ 1. ข้อจำกัดการถอนเงิน หลังจากส่งคำขอเปลี่ยนความเป็นเจ้าของแล้ว ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินได้ ในระหว่างที่กำลังตรวจสอบอยู่ ซึ่งจะใช้เวลา 15 วันโดยประมาณ และจะสามารถถอนเงินได้อีกครั้ง หลังจากการตรวจสอบเสร็จสิ้น 2. การผูกบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารที่เคยผูกไว้ก่อนหน้า จะถูกถอดทั้งหมด โดยร้านค้าจะต้องผูกบัญชีธนาคารใหม่อีกครั้ง ภายใต้ชื่อเจ้าของใหม่ 3. การอนุญาตแบรนด์ การอนุญาตแบรนด์ที่เจ้าของเดิมเคยได้รับ จะถูกถอดถอน ดังนั้น ร้านค้าจะต้องขออนุญาตแบรนด์อีกครั้ง เพื่อลงรายการสินค้า 4. คุณสมบัติของหมวดหมู่สินค้า สินค้าในบางหมวดหมู่ที่เจ้าของเดิมเคยได้รับสิทธิ์ จะถูกปิดรายการสินค้า ผู้ขายจะต้องทำการยืนยันหมวดหมู่อีกครั้ง เพื่อให้รายการสินค้าอยู่ในสถานะขายได้ตามปกติ 5. ข้อจำกัดการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของในอนาคต หลังจากเปลี่ยนความเป็นเจ้าของสำเร็จแล้ว ร้านค้าจะไม่สามารถร้องขอการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของอีกครั้งได้ เป็นระยะเวลา 1 เดือน 6. ข้อจำกัดสำหรับผู้ขายที่เป็นบุคคลธรรมดา เมื่อผู้ขายโอนความเป็นเจ้าของร้านค้าแล้ว ผู้ขายจะไม่สามารถใช้หมายเลขบัตรประชาชน เพื่อลงทะเบียนร้านค้าใหม่ได้ เป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนยื่นคำขอเปลี่ยนประเภทร้านค้า และความเป็นเจ้าของร้านค้าบน TikTok Shop ค่ะ ติดตามข้อมูลดีๆ แบบนี้ได้ที่ ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขาย TikTok Shop Academy ค่ะ